สวดมนต์เป็นยาทาก็ถูก ภาคปริยัติให้เต็มที่ ภาวนาเป็นยากินถูก เอาไปทำให้ได้ตามที่เข้าใจแล้ว อย่างนี้เมื่อปฏิบัติได้ดี ถึงเวลาจะอธิบายให้ลูกหลานได้เป็นขั้นเป็นตอน ตามรอยตามแบบแผนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางเอาไว้นั่นเอง การสวดมนต์ก็เหมือนอย่างกับการเรียนภาคทฤษฎี การทำภาวนาหรือการลงมือปฏิบัตินั่นคือภาคปฏิบัติ การที่จะทำอะไรให้ครบสมบูรณ์ ภาคทฤษฎีหรือปริยัติและภาคปฏิบัติมันต้องควบคู่กัน ท่านที่ปฏิบัติเก่งๆในเมืองไทยก็มีไม่น้อย ไม่ใช่ไม่มี แต่เจ้ากรรมเกิดอะไรขึ้น เมื่อเริ่มต้นท่านไม่ค่อยได้เรียนภาคปริยัติพอตัวเองเข้าใจธรรมะแล้ว ก็เลยอยากจะสอนลูกสอนหลาน แต่ว่าภาคปริยัติตัวเองหย่อนไป เลยเอาภาคปฏิบัติมาส่งให้ลูกหลานเต็มที่เลย มันกลายเป็นว่าลูกยังเล็กอยู่ ฟันน้ำนมเพิ่งขึ้น แต่อยากให้ลูกโตเร็ว ก็เลยเอาสเต็กมาป้อน ก็เลยสเต็กติดคอตาย พูดง่ายๆ ท่านปฏิบัติได้ดี แต่ท่านหย่อนวิธีการอธิบายขยายความ เพราะฉะนั้นเอาธรรมะแท้ๆ ภาคปฏิบัติ ตรงๆ ส่งให้ลูกหลาน ลูกหลานรับไม่ไหว มันเกิดกำลังของเขา แม้แต่พระไปเดินบิณฑบาตมา กลับมาเหงื่อโซมมานี่ ปุ๊บจะให้นั่งสมาธิปั๊บ ทำไม่ได้ดีหรอก เขาทำไงล่ะ ท่านก็ไปส่งน้ำส่งท่า ถ้าให้เย็นใจ แล้วก็สวดมนต์ทำวัดสักเดียวนะ มันชุ่มใจ คราวนี้ท่านนั่งรวดเลย 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงไม่กระดิกเลย ถ้าสเต็กชิ้นนั้น ธรรมะชิ้นนั้น ชิ้นโตนั้นน่ะ ค่อยๆหั่นบางๆ แล้วป้อนลูกน้อย ลูกหลานทีละคำละคำ เขาจะตามทัน ป้อนลูกหลานทีละคำละคำ คือภาคปริยัติ คือบทสวดมนต์ ซึ่งเก็บคำสอนเอาไว้ในนั้น ถ้าอย่างนี้นะ มันถึงจะสมบูรณ์จ้า ทำให้ครบเครื่องนะลูกนะ แล้วดีเอง